อ่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพีนะคะ ก็ เห็นคนอื่นก็อัดคลิปก็อยากอัดคลิปมั่ง ก็ไม่รู้จะอัดอะไรก็เห็นมีอะไรนะมีซอย ซอยซอยอะไรเจลลี่เจลลี่เลยเออเนี่ย แต่ว่าพีไม่ พีไม่มีโทรศัพท์อัดไง คือยังใช้โทรศัพท์รุ่นนี้อยู่เลย ไม่มีตังค์ซื้อ อืม อยากจะมีแบบ iPhone iPad อะไรอย่างเงี้ยไม่มีตังค์อะเนาะ แค่นี้ก่อนนะ ลองอัดเล่นๆดูว่ามันจะเป็นยังไง เอาแคมแม็กอัดอะ แต่แอปมันไม่รู้จะทำไงอย่าไปอย่าไปหาดู คลิปคนอื่นแล้วมาหัดทำอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปคนอื่นแล้วมาหัดทำ เขาอยากตั้งกล้องขึ้นสูงสูงสูงซ้อนแล้วก็ ส่องลงนิดนิดสูงสูงแล้วมองเห็นต้นขาอะไรแบบเออ ก็จะลองทำดูแต่ว่าไม่รู้จะทำได้ได้ดีขนาดไหนเพราะว่า ของพี่อะมันจะเป็นกล้อง กล้องแบบเนี้ย กล้องก็โอ้โหไม่ไม่มีกล้องแบบสวยๆนะคะ เป็นกล้องแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ลองมาหัดทำดูค่ะ อืม